รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่องสำคัญของผู้ชาย ส่วนใหญ่จะผู้ชายนะครับ โรคเกาต์ป้องกันรักษาได้ โรคเกาต์เกิดจากอะไร โรคเกาต์เกิดจากการที่ร่างกายเรามียูริก ในกระแสเลือดสูงมาก สูงเท่าไหร่ สูงเกิน9หน่วย เวลาไปเจาะเลือดหมอเขาก็จะเจาะดูยูริกให้ถ้าปวดข้อปวดกระดูก มันสะสมใน กระแสเลือดมากเกิดจากว่าร่างกายเราเนี่ย จะเปลี่ยนอาหารที่เป็นพวกพิวริน ส่วนใหญ่จะอยู่ในเนื้อสัตว์ เนื้อแดง อาหารทะเล ในเบียร์ ในเครื่องดื่มที่มีน้ำมากๆเนี่ยฟรุกโตส เหล่านี้มันจะมีพวกพิวรินอยู่เยอะ พอกินเข้าไป มันก็ต้องขับออกในรูปของยูริก แล้วมันก็ออกไม่ได้ เพราะอายุมากขึ้นมันขับออกไม่ได้อะไตทำงานแย่ลงอ่ะ มันขับยูริกออกไม่ได้ มันก็วนเวียนอยู่ในร่างกายเราเนี่ย วนเวียนถึงจุดหนึ่งมันก็ไปเก็บสะสมที่ข้อนิ้วโป้งเท้าสองข้างเนี่ย แล้ววันดีคืนดีถ้ามันเกิน9มันก็เก็บสะสมเยอะมันก็อักเสบขึ้นมาพออักเสบมาทีนี้โอ้โหมันปวดมากครับ ขยับเขยื้อนเดินไม่ได้เลย แล้วอาการนี้มันจะแย่มากขึ้นเมื่อมันดูไปสูบบุหรี่อย่างผมเนี่ยถ้าผมกินไก่ ปีกไก่หรือว่าเนื้อไก่น่องไก่สัตว์ปีกทุกนี้ทั้งห่านทั้งเป็ดไม่ได้เลย เกิดการอักเสบที่ข้อขึ้นมาทันที ทีนี้วิธีการรักษานะครับ ก็มีว่าเราจะต้องดื่มน้ำมากๆ เพื่อได้ไป สลายปริมาณที่มากเกินไป อันนี้อันที่หนึ่ง ข้อที่สองต้องกินยาให้ไตมันขับยูริกออกมากขึ้น ยาที่ดีที่สุดก็คือกลุ่มอะโลเพอรินอล ก่อนที่จะกินจะต้องทดสอบว่าเราแพ้หรือเปล่ายาตัวนี้ เดี๋ยวนี้ง่ายแล้วครับ เพราะการตรวจนี้ไม่แพงเมื่อก่อนนี้ต้องหลายพันหลายพันบาทที่จะตรวจยีนแพ้อะโลเพอรินอลในการแพ้ยา อันที่สาม ก็คือจะต้องกินยาที่ลดการอักเสบที่ข้อนั้น ส่วนใหญ่เราจะใช้โคจิซินยานะ ข้อที่ 4 คือการออกกำลังกายเบาๆเนี่ยจะช่วยขับยูริกออกจากร่างกาย แล้วเผาผลาญพิวรีนในร่างกายได้มากขึ้น ก็เป็นอีกทางหนึ่ง ที่จะช่วยทำให้อาการเกาต์เบาลงนะฮะ ก็โดยสรุปเราคงจะต้องกินอาหารที่ดีที่มีพิวรีนน้อย ต้องหาทางที่จะไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ไม่กินสัตว์ปีก ไม่กินอาหารที่แพ้ มีน้ำตาลเยอะ แล้วร่างกายก็จะต้อง ได้รับการออกกำลังกายกำจัดมันดีมากขึ้น ดื่มน้ำมากๆ กินยาขับอะโลพารินอลแล้วถ้ามันปวดมากก็หาหมอเอายาโคจิซินมากินกัน อย่างนี้ก็จะทำให้เราสามารถ ป้องกันโรคเกาต์ไม่ให้กำเริบ รักษาโรคเกาต์ไม่ให้ ก่อให้เกิดความเจ็บปวดต่อร่างกายเรา แล้วโรคนี้ก็เป็นกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะฮะผู้หญิงก็เป็นกันน้อย ก็ขอให้ท่านทุกคนนะฮะให้ความสำคัญกับโรคนี้เพราะเป็นแล้วมันจะทำลายไตด้วยนะทำให้ไตวายด้วยนะต้องรีบรักษากัน ขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยจากโรคเกาต์ทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย